สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไปด้วยพักยกเจ็ดเจ็ดตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นจริงๆนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับแน่นอนไฮไลท์ก็มีทั้งบอลแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาตีสองสี่สิบห้าเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษก่อนนะครับโคเวนทรีจะเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันโคเวนทรียี่สิบห้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเบอร์มิงแฮมมา สองศูนย์ นะครับสามแนวรุกนำโดยฮาจิไรทัตซูฮิโร่ซากาโมโตะตัวญี่ปุ่นนะครับกองหน้าเป็นเอลิสซิมเจอกับเซาท์แฮมป์ตันสามสิบแปดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอวัตฟอร์ดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับตัวหลักๆก็อดัมอาดัมอาร์มสตรองเชอดัมนะครับกองหน้าเป็นคาร์ลอสอัลคาลาสครับหัวล่าสุดที่เจอกันคือฤดูกาลที่แล้วใน เอฟ เอ ครับปรากฏว่าเซาท์แฮมป์ตันชนะ สองหนึ่ง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองเซาท์แฮมป์ตันบุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆคือจะว่าไปเนี่ยเซาท์แฮมป์ตันดูเหนือกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าคนที่ในบ้านก็ไม่ธรรมดาครับฟอร์มช่วงหลังชนะสามจากสี่เกมด้วยครับวัดใจคนที่ในบ้านคือผมมองว่ามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับ ขยับไปที่เวลาตีสามตรงครับไปดูยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในกลุ่ม H เกมสุดท้ายนะครับปอร์โต้จากโปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับชัคตาโดเนตจากยูเครนครับปอร์โต้มีเก้าแต้ม เกมล่าสุดบุกแพ้บาร์เซโลนามา หนึ่งสอง นะครับตัวหลักๆชุดนี้มีเปเป้กับกาเลโน่เป็นปีกนะครับกองหน้าเป็นเมดี้ตาเรมี่กับเอวานิวสันครับเจอกับชัคตาโดเนตก็มีเก้าแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะรอยัลแอนต์เวิร์ปมา หนึ่งศูนย์ นะครับมีทาราสเตปาเนนโกคุมตรงกลางครับแนวรุกก็โอเล็กซานเดอร์ซุปคอฟกองหน้าเป็นดาริโรซีการนะครับกองหน้าตัวเก่งเกมแรกเจอกันปอโต้บุกชนะ สามหนึ่ง คือสถานการณ์ในกลุ่มนี้เนี่ยบาร์เซโลนาเข้ารอบไปแล้วนะครับปอโต้เกมนี้ขอแค่เสมอจากเข้ารอบเพราะว่า head to head จะดีกว่านะครับส่วนชัคตาโดเนตไม่มีทางเลือกต้องบุกชนะเท่านั้นนะครับก่อนเกมปอโต้เป็นต่อแน่ครับเอาง่ายๆเป็นเกมที่ใกล้เคียงมากๆนะครับการที่ปอโต้จะมายิงชัคตาโดเนตขาดคือผมมองว่าก็ไม่ง่ายครับมีโอกาสออกเสมอด้วยซ้ำไปครับเกมแบบนี้วัดใจชัคตาโดเนตทีมเยือนมองว่าแพ้เต็มที่ก็ไม่เกินหนึ่งประตูแต่จะเข้ารอบหรือไม่ไปลุ้นอีกทีนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามอีกคู่หนึ่งในกลุ่ม F นะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงจากฝรั่งเศสดอร์ทมุนด์มีสิบแต้มเกมล่าสุดบุกชนะมิลาน สามหนึ่ง การันตีการเข้ารอบไปแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดในลีกไปแพ้คาบ้านให้กับไลป์ซิกมา สองสาม ครับตัวเจ็บตัวแบนเนี่ยเอมเรชานแบนนะครับตัวเจ็บเป็นตัวเดิมๆทีนี้แดนกลางมาเซลซาบิเซอร์น่าจะผ่านความฟิตลงเล่นได้ครับที่เหลือมาโก้ร้อยยูเรียนบันกองหน้าเป็นนิคาร์ดฟูคลูกนะครับเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงมีเจ็ดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอนิวคาสเซิลมา หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับอุสมานเดมเบเล่ติดโทษแบนลงไม่ได้ครับแดนกลางเนี่ยวิตินยาอูกาเต้แนวรุกก็น่าจะเป็นเอ็มบัปเป้อีคังอินโคโลมัวนี่นะครับเกมแรกเจอกันปารีส ชนะ สองศูนย์ ในบ้านครับ คู่นี้ก่อนเกมปารีสแซงต์แชร์กแมงยังบุกมาเป็นต่อนะครับ เอาง่ายๆสถานการณ์ถึงตรงนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์เข้ารอบไปแล้วครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงเกมนี้ต้องชนะเท่านั้น ถ้าชนะการันตีการเข้ารอบทันที ถ้าเสมอยังต้องไปลุ้นผลอีกคู่หนึ่งนะครับ ดูแล้วเนี่ยผมยังชอบไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ มองว่าดอร์ทมุนด์เริ่มยุบให้เห็นเหมือนกันนะครับ เกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านในไลป์ซิกเล่นเกมใหญ่มาวัดใจปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เน้นดีกว่าครับ จะบุกมาเบียดชนะเข้ารอบนะครับ สรุป สาม คู่ชอบไปที่โคเวนทรี ชัคตาโดเนตและปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ เหมือนเดิมนะครับ ฝากไปด้วยสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ